เกมที่ 8 ที่ผ่านมานะครับไทยแลนด์ครับเกือบได้แชมป์4เกมติดไปแล้วนะครับ แต่วงมันดันไม่เข้า RRQ ครับถ้าเข้า RRQ เนี่ยแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเกมที่ 9 เนี่ยครับที่เพื่อนๆกำลังจะได้ดูนะครับไทยแลนด์นะครับฟอร์มดุจัดๆอีกแล้วนะครับ ติด top 3 ด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆไปลุ้นกันเองครับว่าไทยจะได้แชมป์หรือเปล่าจะยิงได้กี่ kill ไปชมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการในศึก PUBG Mobile Pro League SEA Final Season 2 ครับ หาตัวแทนที่ดีที่สุด 4 ทีมไปต่อใน Global Championship เข้าสู่เกมที่ 9 แผนที่ซานฮอฟครับ
ต้องครับ
แอโรเป็นทีมที่อยู่ใน top 5 อีกแล้วครับ เกมที่แล้วก็ top 2 เป็นทีมที่มาตรฐานดีมากครับไดมูฟเฉียบจัดเลยฮะจากวงที่มันแบบค่อนข้างแน่นนะพี่เดียวท่านผู้ชมครับ ลายเครื่องบินบินจากขวาบนไปจบด้านล่างบ้านตายครับแม่เขาก็เป็น power ที่ลงไปก่อนครับทีมแรกครับ ส่วนทางด้านพาราไดซ์เป็นทีมซีเคท
โอ้โหแล้วบล็อกอุ้ยบล็อกย้ายคุณหรือเปล่าคุณเฟรม
และ เฮ้ย บล็อกแย่งพื้นที่ power 88 ครับ เอาละฮะ แบบนี้มีประเด็นครับผมมีวางมวยกันแล้วครับ
โอ้โห คุณกำหมัดเลยเหรอที่คุณขยับจอดูใกล้ๆหน่อยเลยคุณเฟรมนะฮะตรงนี้
ผมพูดเลย บล็อกปล่อยที่ของเขาเองมาฟาร์มที่ power ฮะ
ถูกต้องสมว่าแคมป์อยู่แคมป์บาโวนะบล็อก อุ้ยแล้วซีเคทไปชนกับใครใน พาราไดซ์แหละครับนั่นเลขที่ 6โอ้โหแล้วดูครับฝากเลยแล้วกันนะเซเวียคุณเฟรมตรงนี้
เหมือนเดิมฮะเซเวีย แต่ประเด็นคือบล็อกปกติถ้าลงปกติเขาลงขวาของบูทแคมป์เห็นไหมที่มันเป็นบ้านแยกเนี่ยแล้วเขาเป็นกลางวงนะแต่เขาเลือกแบบนี้ผมบอกเลยว่างานนี้มีมันฮะ
ครับ บอกเลยว่าที่มีมวยนะตรงนี้คุณที่คุณจดแล้วเหรอคุณจดไปแล้วนี้นะครับว่าโดนแน่ครับบล็อกเกมมิ่งตัดภาพมาแมททอยเหมือนจะยังไม่จบไม่แล้วใจคุณผู้ชมฮะแล้วดูหู F1 ก็ไปเปิดน็อกกอไผ่ได้
โอ้โหเอาฮะ
ขอร้องคือว่า
แล้วก็ไผ่โดนเก็บเลย
เอาเราซ้ำเลยครับ
ประเด็นนี้ไม่สวยแล้วครับ power 88 KPS ครับ
ถูกต้องฮะ
ปกติแล้วไม่เคยลงตรงนี้ครับผมโอ้ทีนี้ต้องไปก่อนครับมุมนี้
โอ้ ใครอยู่ก็อยู่แล้ววิ่งขึ้นมาด้านหน้า16วันเสกจากวายจีนาทีทีโดน โฉกตรงนี้ หมดหาย2โอ้โห
โอ้โหตัวจัดครับ power 88 KPS ครับตอนนี้เหลือแค่2คนที่ยืนอยู่เป็นไอซ์กับ Two Stop ครับ
โอ้โหใครแล้วดูครับโดนไล่ที่มาเจอ
เอาละฮะ
YG ครับ แล้ว YG เล่นอย่างนี้ผู้ชมฮะ บ้านช่องวีไม่ฟาร์มครับ
โอ้ บล็อกนี่ประเทศเวียดนามใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อยากรู้ใช่
ฝึกเลยเหรอเดี๋ยวผมสอนให้นะฮะ
โอ้โหเอาเรื่องครับบล็อกเกมมิ่งกับ YG ครับผม combo set กันชุดนี้ส่งกอไผ่กับ TT ออกจากเกมไป วงดีดมา phase ที่2ขึ้นไปที่พาราไดซ์ครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับกลางวงพาราไดซ์รีสอร์ทครับผม YG บล็อกเกมมิ่งแล้วก็ทีมซีเคทมาเลเซียครับ มุมนี้กิ๊กแฟมเดินเข้าวงรวมไปถึง RRQ Athena ต้องเดินเข้าบูทแคมป์ครับแต่ว่า BTR ปล่อยบูทแคมป์ไปแล้วครับผม ทีมซีเคทจินยังมูผ่านไม่ได้อีก2คนนะครับผม 2K ผ่านไปแล้วกับทางด้านของคอสมอสครับผม LMG ปล่อยสะพานไป แอโร่ครับอู้แล้วมีอูล่าเดินตามหลังมาอีกหนึ่งทีมครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
ครับ
SMG ครับผมไหลขึ้นมาเล่นบ้านซ้ายครับและตรงนี้ไอโคนิกโดนชาร์จมา
อู้เยอะ
BDR โดนล้ำมาแล้วตักซี่โดนน็อกไปก่อนครับผมก็แอบอยู่แล้วน็อกไปคนหนึ่งครับผมไลเซน
โอ้โห triple knock ใส่จากทางฝั่งตัวไอคอนิกครับกดใส่ BTR จังหวะเดินเข้ามาไม่เห็นนะ
เขามาเนียนอยู่นานแล้วครับไอโคนิก
โอ้แล้วแกคอร์สมุมด้านข้างเลยครับไปคบอยไปคบอย1-3สเปย์ขึ้นมาไปคบอยกับฝั่งตัวฟิวหลังหินแล้วโอ้โหไปคบอยล็อกหนึ่ง
เรียบ
จังหวะโดดข้ามมาโดนยัดจากโฟร์โลจบ16ครับ BTR
กีกแฟมมีโอกาสแซงฮะซีเคทจินมีโอกาสแซงรวมถึงทีมซีเคทมาเลเซียด้วยแหละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้หายไปแล้ว1ทีมในนาทีที่8ครับ
ครับ
โอ้เฟสที่2อัปเดตปุ๊บแล้วโปเตโต้โดนน็อกไปแล้วครับจากซีเคทจินเอาเลยครับท่านผู้ชมครับแต้มนี้ขอแล้วกัน
โอ้ ปาเจอด่าแล้วดูซีเกจินบอกเลยว่าเอาให้หมดแล้วดูครับจีแซดรอจังหวะแล้วปีนข้ามมาโอ้โหจังหวะปีนก็ลุ้นเหลือเกิน
เหลือ2คนในมุมนี้นะครับสำหรับทีมซีเคทจีนครับอีก2คนข้ามไปแล้วฮะ
เราจีแซดขึ้นมาเล่นเหลี่ยมไกลแล้วดูโอ้โหจีแซดซับเปอร์ต้องออกเกมมาแล้วฮาเซลนัทครับไปน็อกจีแซดจังหวะแกปีนข้ามไปข้ามมาเนี่ยนะฮะแล้ว
เฮ้ย อะไรครับแล้วโดน3ออกจากเกม
เพจ โอ้โห
คนละ1คิวแน่ๆครับแบบนี้
แล้วรู้ว่าหลังหินตรงนี้มีคนฮาเซลนัทโอ้โหไม่โดนก็ผิดเหลี่ยม
ดูเก่งโซ่นะฮะเล่นบนหลังคาผมพูดเลยเฉียบ
แล้วง้างง้าง แล้วง้างง้าง
ง้างมาจาก
ลังสิต
แล้วป่าย้อยๆโอ้
เป่งเอาโอ้โหฟอร์มดาว
ย แม่นทั้งระเบิดแม่นทั้งปืนฮะ
โอ้โหเก่งโซ่ครับโอ้โหนี่ครับโดนหนึ่งของตารางตอนนี้ครับรับเจ็ดรับจบแล้วขึ้นมาตัวไกลหาอีกหนึ่ง double knock จากเก่งโซ่ครับโอ้โหเก่งกว่านี้มีหรือเปล่า
โอ้โห เอา แตกโอ้ ย เก่งโซ่โชว์พาวครับผมไม่ต้องว้าวหรอกครับช็อตนี้
โอ้โห โอ้โหต้องบอกว่าไม่ต้องกรีดครับไม่ได้กรีดขนาดนั้น
แม่เชียร์ครับผมอีกหนึ่งคนอยู่ข้างนอกแอโรวูฟกำลังจะออกจากเกมเป็นทีมที่14หรือเปล่า15 หรือเปล่าฮะ
สปาออฟครับ สปาออฟออกมามอบเลยตรงนี้ระบูดตาซุปเปอร์อูน่านี่ครับสนัทพยายามค้านกลับตรงนี้อยู่
เฮ้ย เก่งโซ่ของจริงนะพี่เดียวท่านผู้ชมครับ
เป็นผมวัดนะสปาออฟไปเลยสปาออฟไป
ถ้าไม่วัดอูล่ามาข้างหลังนะครับตอนนี้
ถูกต้องครับอูล่ารีบมาตอนนี้อูล่า นี่ก็เป็นกลางมากนะ
ผมเป็นกลางอยู่
แล้วอุ้ยแล้วอูล่ามาแล้วคุณเฟรม
มาจริงผมพูดเลยตรงนัดมา
มันโทนัทมา ต่อไปใครนะบ็อกเกมมิ่งใช่ไหม
บอกเกมมิ่งเก่งโซ่จัดให้หน่อย
เราดูโอ้ยูแก๊งมาเก็บระบายจีของคุณเป็นไง
โอ้ยจีเอาเลยครับผมตอนนี้4-4ครับผม
แฟมิลี่เกม
อยู่ดูฮะ ปั๊มเพนคิลเลอร์มาแล้วพาวเวอร์โดนชาร์จมาจังหวะนี้ FG แล้วขอยิงกันไม่ไหวครับผมน็อกไปก่อนเฉยเลยไอมาทูตอปช่วยทูตอปดับเบิลน็อกท่านผู้ชมครับแล้วเก็บคู่กูโลกครับท่านผู้ชม
ก็ จักแบ็กตัวใกล้สวยครับโอ้โหแล้วตัดภาพมาดีตี้ยังช็อกอยู่สเปซใส่ประตูตรงนี้ครับโอ้โหนั่นประตูไม่ใช่คน
เอาเลยครับไปว่า2-2มาอีกทีก็2-2ฮะ
แล้ว ดูโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไม่ตายรอจังหวะอยู่แล้ว
เฮ้ย อย่าชาร์จ
แล้วเข้ามาช้า 2-2ทูสต็อปจังหวะนี้เปิดประตูแล้วปาเนตดัก
ถามจริงเหรอวะ ถามจริงเหรอวะ
ยังไม่เข้าแล้วดู
มาดิปั๊มเลือดมาไอ
แล้วไปปั๊มเสร็จแล้วดูจังหวะนี้ปาดเปิดประตูเข้ามาแล้วล่อซื้อวิ่งกลับมาแล้วเดชเข้าหน้าต่าง
ของจริง เอาหน่อย เอาหน่อยน้อง เฮ้ยมันยัดเนตว่ะ มันยัดเนตท่านผู้ชมตูตอมอย่าโดนไอเอามาปาดไอทำได้ไอแล้วมาสู้ปาคู่เก็บหนึ่งกำลังจะน้องอีกหนึ่งไอทำได้1-1
ประตูสต็อป
1-1ไอหลบก่อนดึงจังหวะมา MG พาพาวเวอร์โรเทตมาก่อนเราไปโดนยิงจากด้านอื่นมาผมชุบเขาชุบ
ว่าตัว เฮ้ยแล้วไอ้ต้องชุบจังหวะนี้แล้วไอ้เข้าชุบกันแล้วดูเฮ้ยวิ่งเสียงหลอกเอาสิครับจะผิดจังหวะแล้วไอ้ต้องปั๊มยาก่อนไอ้ต้องออกมาเล่นไอ้ปั๊มยาเสร็จก่อนแน่ๆ
ไป วิ่ง เอาหน่อย
มุมนี้ไอ้ออกไปไอ้ไป
มาดิ ไอไปไอยิง
ดู
ไอเอาไอ
โอ้
สวยครับผมมาว่า888
ย
KBS ทำได้ครับผม4ศพตรงนี้ฮะ
โอ้โห2-4ครับอยากจะทิ่มแต่นิ่มเหลือเกิน
มาดิครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนบล็อกเกมมิ่งรอเลย
โอ้โห เมื่อกี้ซีเขียดยิงแจมมาคุณเห็นไหมเมื่อกี้เอาหน่อยไหม
โอ้ยเฟรมเบาหน่อยเฟรม
นะฮะโอ้โหคุณที่เอาสุดแล้วตัดภาพมาอูล่าเดินมาเจอทางฝั่งของซีเกตจีนเอ้า
เอาตัวแรงไว้ เก่งโซ่เฮ้ยอย่าไปเห็นนะ
แล้ววูฟครับหายไปไหนเอ่ย
แอโร่ออกจากเกมยังเหลือหนึ่ง
ยังครับ
อุ้ยเขารอดไปได้ไงแอโร่วูฟ
ครับผมเราก็ไม่เราไม่น่ารอดเอาจริงนะฮะ
เอาฮะโดนยิงมาเก่งโซ่ขึ้นบกเมื่อไหร่บันเทิงแต่ว่าเก่งโซ่โดนยิงคาน้ำเลยครับผม
โอ้โห โอ้โห
โอ้เสียดายครับช็อตนี้เขาเห็นพอดี
คุณผู้ชมครับ ถูกต้องฮะ โอ้โห
เหมือนจะเหลือคอสมอสกับทางด้านของ 2K หรือเปล่า
ครับผม
อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ฮะแน่นอนครับคอสมอสกับ 2K โอ้เดือดกันตั้งแต่ต้นเกมมันอะไรกันครับเนี่ยแล้วซ้ำเก่งโต้ในน้ำเลยครับผมอูล่า เจเดนครับ
ครับ
เอาละครับผมเหลือคอสมอสที่ติดอยู่หลังโขดหินครับ วงอัปเดต phase ที่3แล้วครับยังกินฝั่งของคอสมอสอยู่นะครับผมคอสมอสยังไม่ต้องรีบเดินออกไปแล้วโดนสเปรย์ผ่าน smoke ไปจังหวะนี้ไม่โดนคอสมอสเลยครับ กีกแฟมมาตีเซเวียที่พาราไดซ์ครับ
โอ้โหแล้ว เนตข้ามมาเหมือนจะ ไม่ถึงตรงนี้ฮะ
แต่ว่าวงไปสายบนแล้วสเปรย์คูณหกจังหวะนี้ damage ติดไปครึ่งหลอดนะผมหลบทันลาบิส
อุ้ย
โอ้ท่านผู้ชมครับเดือดจัดฮะเดือดจัดครับผมเดือดจะระเบิดลูกนี้กระโดดไปหาได้เน่เฉยเลยคิวบีหลบไปหลุย69โดนเปิดน็อกจากชัวร์และชัวร์เก็บหลุยออกจากเกมไปเลยครับ
ครับ โอ้โห โอ้โห หมดแล้ววันนี้เด่นเหลือเกินแล้วเสียงที่แล้วคิวบีอ้อมออกด้านข้างมานี่ก็มีทางฝั่งตัวเซครับจากอีกแฟมนั่นใส่สมองมาด้านหน้าเป็นทางฝั่งตัวเซเวีย
เอาละครับเดินขึ้นมาครับปะทะกัน2-4ตรงนี้เซเวียโดนล้อมมาแล้วแต่ว่ายังขึ้นไม่ถนัดนะครับกิ๊กแฟม มาฮะเดินยัดข้างบนมาอีกทางด้านหนึ่งโดนกดคอร์สมาครับผมคิวบีโดนไปครึ่งหลอดจังหวะนี้ยัดแล้วครับผมลาบิสเดินมากดหัวเซนเซนก็มีพื้นที่เล่นอยู่นะฮะ
ครับ โอ้โหเราจังหวะมุนี้ครับลาบิดด้านล่างมีเซนหลังต้นไม้ยังเช็คดูแล้วดูครับอย่าลืมว่าซ้ายมันเปิดลาบิดเช็คตรงนี้แล้วด้านหน้าซันไนท์ตรงนี้ขึ้นสโคปมาแล้วดูซันไนท์ยิงก่อน
ลาบิดเห็นแล้วคูณ3กดใส่ไปหลบทันครับสไนด์ กลายเป็นว่ากีกแฟมเสียเปรียบตัดกีกได้ไหมเซเวียยังตัดกีกไม่ได้กีกอยู่อันดับที่4แล้วหลอดไปโดนอีกหนึ่งครับผมเป็นเล็กเล็กเก็บหลอดออกจากเกม YG อีกหนึ่งคนครับผม
โอ้ ครับ
YG ที่เก็บทางด้าน power ด้วยนี่
โอ้โหนี่คุณ
ผมจำได้เลย
โอ้ จำฝังใจเลยเหรอ
จำได้แล้วใครเก็บไทยผมจำหมดเลย
แล้วออกขอใครเก็บไทยจำได้หมดโอเคโอเคโอเคแต่พามาเล็กครับด้านหน้าเป็น
ใช่ผม
YG แล้วดูสโมกขึ้นมา2ลูกแล้วไปใส่สักหน่อยเฮ้ย ปล่อยไปก่อน
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนครับ1คิว
นะฮะ
นี้เหลือ3คนท่านผู้ชมครับ วงต่อไปครับ blue zone บีบมาแล้ว 60% ท่านผู้ชมครับจะมารู้กันแล้วว่าวงจะอัปเดตไปหาใครครับ
ครับ
RQ ยังอยู่ครบยังไม่มีในช็อตนะครับตอนนี้ นอกนั้นเนี่ยทีมซีเคทเหลือ2ครับทีมจินเหลือ2นะพาวเวอร์เหลือ2แล้วคอสบอลไปโดนเปิดจากเจเดนเฉยจังหวะนี้แล้วโดนเก็บอย่างไว โอ้เหลือคนเดียวครับ 2K ต้อง survival ไปใน ranking ที่ดีให้ได้ท่านผู้ชมครับ
ครับ
อีกแฟมฉีกไปแล้วครับเซเวียยังปิดไม่ได้นะผู้ชม
โอ้แล้วกีแฟมเดินด้านหน้าครับไอคอนิกรอรับอยู่แล้วคุณเฟรมผู้ชมครับ
เอาละครับ ไอคอนิก บ้านที่ไปเก็บ BTR แล้วเขาเนียนอยู่แล้วฮะ
ใช่แล้วดูครับฟิลโดนเปิดก่อน
ยิง
โอ้แล้วแกพีไฟถูกแล้วนี่ครับหูแทบดับเมื่อกี้คุณผู้ชมอะ
เปิดหูเพื่อนเลย ดูแบงค์ครับยังนอนเนียนอยู่ครับผมเท่ากับว่ากิ๊กจะไปชิดกำแพงได้นะครับ
โอ้โหแล้วแบงค์เหลี่ยมนี้แกนอนปาระเบิดอะไรหลังหินซันไนช้าไปหรือเปล่า
นี่หูแต่ว่าดูแบงค์ ระเบิดลูกนี้ไม่ถึงลูกสอง
ไม่ถึงฮะ
ลูกสองเป็นไง
สองก็ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงครับผมแหมสโมกปิดไปแล้วเท่ากับว่าโดนชิดได้แล้ววงดีขึ้นบนนะผู้ชมครับพี่ดิว
โอ้โหทางล่างต้องวิ่งหมดแล้วดูครับกีกแฟมจะเข้ามายัดมาแล้วคิวบีแกแง้มแง้มแง้มอยู่แล้วส่งเซเข้าไปยัด
อีฝ่ายมาจังหวะนี้แบงค์ต้องออกไปเล่นอีกมุมหนึ่งฟิลโดน damage ไปแล้วสไลด์โดนน็อกก่อนจากเจเดนครับผมขออภัยครับอีโดเทน
โอ้โหสไนป์โผล่มาโดนเอโดเทนงัดจากมุมไกลดูครับคิวบีรอหลังอยู่ตรงนี้แล้วแดมรูทครับมุมนี้ค่อนข้างแคบครับไม่มีมุมไม่ยิง
กีแฟมโดนบีบเล่นครับกดดันในเรื่องของบูโซนด้วยครับเฟสที่ตรงนี้ขยับเข้ามาถืออูซี่ครับไอคอนิกฉีกขวามาหนึ่งคนมีโอกาสป่าแล้วไอไปโดนน็อกจากแมททอยเฉยเลยครับทีมซีเคท
โอ้โห โอ้โหขอร้องแล้วมุมนี้ครับแบงค์รอจังหวะแล้วฟิลครับขับด้านหน้า
ทำนั้นหนามาแล้ว damage ติดมาเกือบ knock down ไอคอนิกเกือบ knock down ครับผม
โอ้โห แล้วโฟร์โลไปมองด้านข้างเพราะว่าโดนย้อนข้ามมาแล้วไอช็อตครับไปซ้ำไอออกเกมเฉยเลย
เอาเลยครับพาวเวอร์เหลือคนเดียวน่าจะเป็นทูสต็อปครับมุมนี้ลอยโดนกดมาออลสตาร์หลบไปทันครับหลังต้นไม้ โอ้1 กับ 2เหลือ1คนแล้วลอยไปโดนน็อกจากทางด้านอีโดเทนได้ครับผมแลนกิจไปเก็บแบงค์ knock down ลงไป
โอ้โหแล้วบูโซนมาเองก็ต้องขยับผู้ชมครับปัญหาคือไปยิงเขาก่อนทำไมตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันครับออสตาที่บูยัด
ยังไม่เห็นเฟสที่4เลยพี่ดิวตอนนี้ผมวงไม่แน่ใจว่าไปจบที่ใครครับ
ครับ โอ้แล้วสโมกแปะอย่างต่อเนื่องครับทำทางหนีครับน่าจะทิ้งเพื่อนหรือเปล่า โอ้แล้วแบงค์ถูกชุบมาสไนเองก็คานมาแล้วสั่งฝั่งตัวเซครับได้ได้อีกหนึ่งรอบมุมนี้โดนคอสข้ามมาสไนครับตายเรียบร้อย
โอ้กลายว่ากีกมาคุมเฉยเลยหลังจากที่อยู่นอกวงก่อนทางด้านไอคอนิกนะครับ
โอ้โหไปดึงกันปัญหาคือดึงจนเวลาวงมันบีบคุณเฟรมผู้ชมครับ
ใช่ครับผมไอคอนิกยังเหลืออยู่นะครับส่วนกีกแฟมเหลือ3คนต้องเดินเข้าวงเพราะว่าวงที่4ค่อนข้างเจ็บแล้วครับในแผนที่ซานฮอกสุดท้ายเอโดเทนไหลตายเป็นศพของเซนไป
โอ้โหแล้วแหลมรูดกดลากมาใส่ดิงขาดอีกหนึ่งโอ้โหยิงข้ามอย่างไกลผู้ชมแล้วดูดิง
โอ้ย
โอ้จังหวะวงบีบครับ
damage สุดท้ายเป็นของบูโซนท่านผู้ชมครับและเอาสตาร์ปล่อยไปเลยครับ2คนเข้าวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับลอยไหลตายเป็นศพของอีโดเทนครับ เอาเลยครับสตีฟเปิดทางด้าน 2K แล้วทีมซิเคจินจบอันดับที่4 B3 คิวครับเบนสื่อไปตัดน็อกเจเดนได้เหมือนกัน
จบ 14 ครับ
วงอยู่ไหนยังไม่เห็นวงเลยท่านผู้ชม
โอ้ลืมเปิดมาแล้วหลังบ้านตัดภาพมาแดมรู้ดันเข้ามาตรงนี้แล้วดู D2E ครับไปน็อกแรงคิดได้ โอ้โหแล้ว D2E ซ้ำแรงคิดออกเกมตรงนี้เหมือนออสตาทีมจบ13ครับไปเจอ RQ ทีมจบตรงนี้ฮะ
RQ มา4คนครบและอยู่ในวงที่สวยงามในการเดินเข้าไปค่อนข้างโล่งเจอแค่ทีมเดียวคือบล็อกเกมมิ่ง RQ จัดให้หน่อยครับ
โอ้โหต้องฝากแล้วตรงนี้นะ
ฝากเลยฮะ เอาเลยครับ
โอ้โหจัดให้สักแผลไป RQ ไป โอ้แล้วแดกครับไปน็อกวันเสกได้ YG มีปัญหากันคุณเฟรม
ใช่ผม YG มีปัญหาแล้วโดนเก็บไปเลยครับวันเสกตรงนี้ครับผมไอช็อตไปเก็บกีกแฟมครับผมตรงนี้ได้อีกหนึ่งน็อกครับผมไอช็อต
โอ้โห double knock จากแดกแล้วดูครับอยู่ไฮสามตรงนี้หายเหมือนกันโอ้โห กีกแฟมเจอด่านตรงนี้ผู้ชมฮะขอบวง
ทีมซีเคขยับคะแนนหนีขึ้นไปอีกครับผมจาก4 kill ตรงนี้แล้วเหลือครบ4คนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหซ้ายมีไอคอนิกเดินตามมาเป็นแบงค์ทางฝั่งตัวโฟร์โลแล้วมุมนี้โล่งๆมาแบงค์โอ้โหหลบทัน
หลบทันครับผมแม่ไอโคนิกเข้าวงลำบากครับมี smoke ก็จริงแต่ว่าบูโซนค่อนข้างเจ็บหนักเลยครับ rotate มาเล่นด้านซ้ายครับแล้ววงอัปเดตมาด้านล่างของแชนม็อกครับ ในวงน่าจะเป็น RRQ Athena ที่ยังเล่นได้นะผู้ชมครับและดูการล็อกขาดของทีมซีเคทมาเลเซียครับ
โอ้โหแล้วแบงค์มือสมองมา B11 ครับไปน็อกเจเดนจากอูร่าได้แล้วดู B11 ครับ double knock ใส่สตีฟเหมือนกัน
เอาเลยครับสวยงามครับ RRQ Athena กวาดแต้มทยอยมาเรื่อยๆแล้วสเปรย์ระยะนี้ขึ้นมาแม่หลบไปทันครับผมไอคอนิกโดนน็อกไปหนึ่งคนแล้วโดนเก็บไปเลยจากใครเดาหลันครับผม
อุ้ย แล้วก็ ดาวหลันโอ้ โหจังหวะเบรกของใครดาวหลันท่านผู้ชมฮะ เราอยู่ไฮครับไปน็อก AK มาตัดภาพมาพินครับเก็บ AKYG ตรงนี้หมดไหมเหลืออีกหนึ่งคนโอ้โหคุณเฟรมบอกเลยว่ากำมาไปซัดหน้า
YG ตอนนี้เหลือคนนึงแล้วแบงค์ไปโดนน็อกจากแมททอยหูที่ทีมซีเคทก็มาเรื่อยๆเลยครับสำหรับคิว
แล้วพีกขวามาแล้วบรรจงเคาะเข้าที่เดิมปัญหาคือหาไม่เจอละฮะ
โอ้งัดกันอยู่ขอบวงด้านล่างทีมซีเคท
อ๋อแล้วโอ้โหพินก็ขโมยคิวก็แบงค์ออกเกมเฉยเลย
ครับผม โอ้แล้วไปขอไข่วะนะเจโดนเปิดหัวจากพีเมย์ไปแล้วดูฮะอยู่ไฮไปเก็บทางด้านไคดาวนาโนเกมไป
อ๋อเช็ค แล้วพี่
F1 โดนเปิดหัวอีกหนึ่งคนกันอูล่าเอาละขยับเข้ามาจะเก็บได้ไหมแต่ว่าอยู่ในตัวอาคารนะผู้ชมครับ
รถจังหวะรถวิ่งมาต้องเก็บยากับเพื่อนแล้วดูวงตรงนี้ต้องเก็บยาก่อนแล้ววิ่งต่อไปแล้วเพโซนครับไปฆ่าเจเดนออกเกมมาแล้วเคชียังปั๊มยาวนี้อยู่ผู้ชมฮะ
โอ้แล้วดูสตีเขาต้องจูมาโดนกดไกลๆเป็นทีมซีเคทจากมาเลเซียครับอาคิวยังเล่นได้อยู่กำลังจะไปตีบล็อกเกมมิ่งครับ
ถูก ต้องครับ คิวนี้อยู่ในวงเหมือนกันนะขยับเข้ามาใกล้ๆเราแล้วช็อปเปอร์รอรับออร่าอีสปอร์ตผู้ชมครับ
โอ้แล้วมุมนี้
อุ้ยลาคิวมูฟหมอกไซมาเล่นหลังแท่งไม้ผู้ชมครับมาแล้วฮะ โอ้โหแล้วทางฝั่งตัวทำเนี่ยครับไปล็อกโชก็เจอามาขึ้นสกอร์มาเป็นสูตรล็อกสตีฟมาแล้วโดนแจมมาเป็นจีไนไปน็อกเล็กได้
เอาเลยครับตรงนี้บล็อกเกมมิ่งก็น็อกไปหนึ่งคนเป็นเอิร์นนี่ครับผมเหลือ2คนที่ยืนอยู่ครับผมโชโก้โดนเก็บเกมไปโดยยูดูได้และยูดูเฟรโดไปเก็บพินน็อกดาวน์ลงไปแล้วก็ซ้ำออกจากเกม
โอ้โหแล้ว RQ ก็จะเข้าไปตีทางโกดังของบล็อกเกมมิ่งหรือเปล่าแล้วสปอร์ตตรงนี้ครับมันดีเหลือเกินนะดูโอ้โหโกดังอยู่กลางวงคุณเฟรมครับตรงนี้ช่วงฮะ
ใช่ครับผมขยับเข้ามาตรงนี้ก่อนครับปะทะใหญ่อาคิโอเทน่ากับบล็อกเกมมิ่งยังปิดไม่ได้เลยจีนายหันไปเห็นด้านขวาด้านซ้ายโปสโมกมาเดินกับสโมกไปทางด้านหนึ่งยูดูเข้ามาครบ4ครั้งหนึ่งครับผม
อู้แล้ว D2E เหมือนจะเห็นรถอยู่หลังคอนเทนเนอร์ดังด้านข้าง D2E ครับระวังซ้ายมันมีงู
อ๋อลากันเนียนมาอยู่นะผู้ชมครับเบียร์ 11ก็ไม่ได้ขึ้นมา
อู้รถเข้ามาแล้วตรงนี้แล้วรถจะเข้าไปที่โกดังของบล็อกเกมมิ่งแล้วแดกครับไปเดือดโอ้โหโดนมันพลังตายเฉยเลย
โอ้โห
โอ้โหเลิกครับไปนี่โดนเพื่อนคุณเฟรมผู้ชมฮะ
ใช่ผมเหลือทั้งหมดตอนนี้11ทีมครับแล้วมีโอ้พาวเวอร์ยังรอดอยู่ครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับเป็นทูสต็อปยังเนียนอยู่ต้องไดโกดังเพื่อ
ครับ
position ต่อไปครับ RQ Athena ท่านผู้ชมครับ โอ้แล้วระแวงตัวไก่แล้วแมนบรังโดนน็อกจากโบโลทอฟของแทมเมียวแล้วแทมเมียวเก็บเป็น double knock เลยครับมุมนี้
โอ้โหแล้วเผาคู่ชูชื่อแล้วมุมนี้ก็แดกจะเข้าไปช่วยเพื่อนแล้วดูมีอีกหนึ่งลูกไม่ทาเมียวออกมาปาดกับแดกทาเมียวสุดท้าย YG จบ11
นี่ไงฮะ YG จบไปแล้ว W11 สเปนระยะนี้สวยจัดเลยครับเก็บยูไฮน็อกดาวน์ลงไป
ไปโดนยูไฮ
ไอโคนิกแม้จอยน็อกบูโซนแล้วครับผมด้านหลังมายังไง G9 สเปย์อยู่ฟ้าแตกเล็กน็อกดาวน์จากเบนสึ ขยับมาขยับมายูดูจัมเปอร์ไหลตายไปแล้วครับ
แล้วโอ้โหโดนยิงคอนเข้ามาบีตัวเองยังนอนทันโอ้โห
ดูฮะตอปั๊มเลือดอยู่มุมนี้ผมไม่ได้ตัดสินใจเข้าไปตีโกดังแล้วครับผมแม้ตอยไหลไปแล้วแล้วเซนของกีกแฟงมุนร้ายโดนสเปย์แล้วเรียบร้อยครับผมกีกจบอันดับที่10ครับ
เรียบร้อยเป็นวงครับแล้ว โอ้โหแต่รถครับเข้าไปจี้โกดังแล้วขึ้นสโคปมาเอฟวันด้านหลังไปทางฝั่งตัวจากวีเกมมิ่งเหรอฮะ
เอาเลยครับ RQ ขยับคะแนนขึ้นมาแล้วไอช็อตโดนเก็บโดยเฟรโดครับทีมซีเคจบอันดับที่ 9 มี 5 kill มุมนี้เออร์นี่นอนอยู่ดูและตัวท็อปไปโดนเห็นจากบล็อกเกมมิ่งปิดไปพาวเวอร์จบอันดับที่ 8 มี 4 kill ครับ
ครับ
RQ เกมนี้ได้ลุ้นครับอยู่ในวงแค่ 2 ทีมกับบล็อกเกมมิ่งครับท่านผู้ชมครับพี่ดิวครับ ถ้าตรงเนี้ยปกตินะพาวเวอร์ลงจะเป็นตำแหน่งของพาวเวอร์นะที่บล็อกอยู่เนี่ย
โอ้เออนี่ฮะโดน VGM เคาะข้ามมาแล้วแดกครับเห็นโล่งๆอย่างนี้แดกต้องปั๊มยาก่อนผู้ชมครับ
โอ้โห ใช่ครับผม
แล้วแดกเห็นท็อปตรงๆแล้วเฟโดตายวงเรียบร้อย
ปั๊มเลือดขึ้นมาครับแดกตอนนี้ครับผมบล็อกเกมมิ่งก็ยังรักษา position ในตัวคันได้อยู่ครับผม แอโร่เหลือคนสุดท้ายครับ
เหลือมานานแล้วดูครับทางฝั่งเบนสูครับเก็บฟิลออกเกม
อะไรของแอโร่เขาครับน่ะ เฮ้ยอยู่คนเดียวตั้งแต่
อยู่ไหนครับ
phase ที่2ท่านผู้ชมครับ
อะไรของเขาครับเนี่ย
ปั๊มเลือดที่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ
กี่เลือดดีกว่ากี่ first aid ครับมุมนี้ นี่คำนานนานแล้วมาปะทะกับ VGM แบบนี้บล็อกเกมมิ่งกินพุงปลานะครับ
ครับ อุลเบนสุดันก็ใส่เออร์นี่ดูครับดูแล้วเชิงหนามาชิบะของผมมาแล้วด้านหน้าโดนเดทไป25 damage
เอาละครับเดินนี่เดินขวามาพีเก็บเป็นสื่อได้ก่อน
แล้วตีไงฮะ
headshot ไปครับมุมนี้ทอมมิสโมปิดแล้วอีกหนึ่งครับผมเป็นเบียร์11เก็บทอมได้
แล้วตบแล้ว โอ้โหจังหวะเข้าถึงเข้าสอบเลยว่าเอาไม่อยู่แล้วอันนี้ครับโดนสโมคเข้ามามุมนี้สเปซซ้ำจีนายครับไปเสร็จเป็นสู่ออกเกม
เอาละครับแดกไปเก็บทอมออกจากเกมไปโดน last shot มาตรงนี้ครับ G9 ไปเก็บอีกหนึ่งคนเป็นยูดูแดกครับผมยูดูจบอันดับที่6มี6 kill แล้วต้องหันมาปะทะกับบล็อกเกมมิ่งที่อยู่ในโกดังมานานแล้วครับ
โอ้โหแล้วดันเข้ามาทางด้านขอบวงมาแล้วพี่เมย์ครับเป็นน็อกD2E ได้โอ้โหไปโดนเงี้ยจังหวะนี้แล้วดูครับยังไม่ตายแกปีนแท่งยิงแล้วดูพี่เมย์
โอ้เรียบร้อยครับผมD2E โดนซ้ำออกจากเกมโดยบล็อกเกมมิ่งครับผมเอาทุกอย่างเลยนะครับบล็อกเกมมิ่งตรงนี้
ครับเจ้า
ชอปเปอร์ปั๊มเลือดขึ้นมาครับ VGM ยังอยู่อีก2คนนะผู้ชมครับออร่าขยับเข้ามาได้เฉยเลย
โอ้โหแล้ววันครับกดมุมนี้ของเบสเอ็ดบอกเลยอย่ามีเนี่ยจะขอรอแล้วดูครับด้านซ้ายมาแล้วดูโอ้โหช็อปเปอร์ไปเจอโรแล้วดูครับเกชีออกเหมือนกันอูล่าจบอันดับ5ผู้ชมครับ
เหลือ4ทีม9ไรครับ RQ Athena เหลือ3คน G9 ยังเล่นได้ในหลัง
แล้ววงใหม่
เพื่อนไม้ชอปเปอร์โดนน็อกไปก่อนครับผม
โอ้โหวงใหม่เข้าหาคิวคุณเฟรมผู้ชมครับตรงนี้ครับพี่เมย์ต้องวิ่งเข้าแล้วครับแล้วเน็ต
โอ้ยแอโร่เขาอยู่ไหนน่ะ
หนูด้านนอกวงแล้วดูเน็ตโอ้โหบางไปนิดหนึ่งนู้นครับสปาออฟซ้ายมือ
เหลือเชื่อครับตั้งแต่เกมเมื่อวานแล้วนะ
ใช่อย่างนี้เลย
แอโร่
แล้วสปาออฟจบอันดับ4ได้ยังไงครับ
ได้ยังไงครับเหลือคนเดียวตั้งแต่เฟสที่2 แล้วเบียร์11โดนสวนเข้าหัวเลยจังหวะนี้เหลือ2คนจริงนะเออนี่คืนมาแล้วเบียร์11ไม่รอดโดนเก็บออกจากเกมโดยชัวร์ครับ
เอา โอ้โห RRQ ต้องรอให้บล็อกเกมมิ่งไปงัดกับทาง VC แล้วดูมุมนี้ครับบล็อกเกมมิ่งชอปเปอร์จะดันเข้ามาใส่แล้วดูครับชัวร์วิ่งมาแล้วคอยเข้ามาเป็นทางฝั่ง RRQ steal kill ไป
เอาเลยครับเหลือ2ทีมแล้วตรงนี้เรียบร้อยโอ้เป็นทางด้านบล็อกเกมมิ่ง
แล้วกดหนักบนบล็อกเกมมิ่งครับ
อ๋อทำดี2 เกมนะครับ
โอ้โห
RRQ Athena top 3 2เกม ปาดอีกนิดเดียวฮะ
จังหวะคนหนักมาแล้วบล็อกกระโถม2พอดีทุกคนนี้ผู้ชมฮะ
MVP ของ map เมื่อสักครู่ครับ เป็นคนนี้ครับผม
พี่เมย์
พิเมเทนครับ ครั้งแรกที่ติด MVP เลยนะ เป็น match summary ครับ ไม่เห็นนานแล้วครับ match summary โอเค most kill ตอนนี้อยู่ที่ 4 ครับ 4 kill
เกมนี้
เป็น Drax นะครับผม Drax X1 แล้วก็ ระยะไกลที่สุดในการ kill คือ 176 เมตรจากเบนสุ
ครับ
ปาระเบิดมากที่สุด 9 ครับ คือ G9 แล้วก็ทำ damage มากที่สุด 776 damage จาก G9 น่าจะมาจาก grenade ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินทางมากที่สุดครับ คนนี้ครับ ทอมนักเดินทาง อันนี้นะครับเป็น static kill และ damage ครับ ทีมที่ทำ damage สูงที่สุดเนี่ย เอา damage ก่อนนะ จะเป็น RRQ ครับ
RQ
แต่ในขณะเดียวกันทีมที่ได้ kill เยอะที่สุดเนี่ย ก็เป็น Box Gaming ที่ทำ
ครับ
damage น้อยกว่า RRQ ประมาณ 200 ครับ อันดับหนึ่งครับ ยังคงเป็น Arrow อย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือคะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ 127 แต้มไม่ไปไหนเลยครับ
ครับ
Arrow ยังยึดหัวตารางอย่างมั่นคง
ครับ
อันดับที่ 2 ครับเป็น RRQ กระเตื้องขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ย
ขึ้นมาอันดับ 2 แล้วตอนนี้อยู่ที่
เอาจัด
90 คะแนนครับ อันดับที่ 3 เป็น Geek Fam 84 คะแนน อันดับที่ 4 ครับ ทีม Secret Jin 84 คะแนนเท่ากันเป๊ะ แล้วก็อันดับที่ 5 เป็นทีม Secret ครับ ร่วงไปจากอันดับที่ 3 ไปอยู่อันดับที่ 5 ตอนนี้ที่ 84 คะแนน เท่ากันหมดเลย 3 3 4 5 นะครับอันดับที่ 6 ครับ ทีมบิเกตรอนห่างอันดับ 5 แค่ 1 คะแนนเท่านั้นที่ 83 คะแนน มียูดูตามเข้ามาเป็นอันดับ 7 นะครับ 83 คะแนน โอ้โห มันแบบ
ไม่ห่างนะ
ครับ
ซีดครับผม
โอ้
Power 8 8 8 80 คะแนนครับ อยู่ที่อันดับ 8 เดี๋ยวมาดูอันดับ 9 ครับ เป็น Iconic นะครับ 60 คะแนนเริ่มห่างนะครับ
แม่ top 5 player
เป็น top 5 player นะครับ
ตอนนี้ครับอันดับหนึ่งเป็นทางฝั่งเก่งโซ่เหมือนเดิมผู้ชมนะ
เร็ว
โอ้โหไปที่ 21 kill ครับ 3,900 damage ครับอันดับ 2 เป็นกิ๊กแฟงแดมรูทครับผู้ชมครับ
โอ้โห damage
16 kill ครับ 2,700 damage ครับอันดับ 3 ตามมาเป็นกอไผ่ครับโอ้โหต้องบอกว่า 3 4 5 กอไผ่ลักซี่และไอครับ 15 kill เท่ากันและดู
ยังอยู่
damage ที่จ่ายครับกอไผ่กันนำไปหลายร้อยจากลักซี่ตรงนี้ฮะ
ประมาณเกือบ700นะครับสำหรับทางด้านกอไผ่ครับผมซึ่งถือว่า
ครับ
มีทีมมีผู้เล่นจากไทยติดอยู่3คนใน top 5ถือว่าสวยงามเหมือนกันในหน้านี้
ครับ